สวัสดีครับ ที่มีอาหารที่ปังนะครับผม ที่มีอะไรยัง ที่มีอะไรยังเทียมพังแล้วครับผม
เอาอ่ะรอครับเดี๋ยวแน่เดี๋ยวก็ไอ้นี่
ที่มีอะไรยังเทียมพังนะครับ มาข้างล่างครับ
เดี๋ยวแล้วเอาลำโพงเข้าเข้าไว้ไหมอ่ะ
ข้างล่างแล้ว
เหรอ เสียงเอาไว้ฟังน่ะเหรอ
แล้ว พักผ่อนอ่ะข้าง
เดี๋ยวแน่เดี๋ยวก็ดิ้น
ข้างล่าง ข้างล่างหลวงเองนะครับผม ข้างล่างเท้าไม่ถึงที่เมตรครับ ห่างทั้งสองเลยครับ ผมแบบ ห่างทั้งสองเลยแล้ว แล้วห่างเสร็จก็ ตัดของ ตัดของเสร็จก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวทำอะไรเพิ่มเติมไม่รออีกนะครับผมไปเถอะครับ เดี๋ยวหาหูพื้นที่ลำบัง แล้วผมยิงมา ผมยิง ให้สาวมันขึ้นมาครับผมครับว่าว่ายังไงเฮียมีนะครับผมครับ ไปเถอะครับนะครับ ทางขาวผ่อนครับ ตอนนี้ก็ ร่างเขาเพียงเพียงเรียบร้อยแล้วครับผม ร่างเขาเพียงเรียบร้อยแล้ว นะครับผม
ยุบยุบมายุบบอกอะ
นี่นะครับท่านผม ครั้งแรกผมก็ใส่ ใส่กำแพงในของนะครับผมครับ
เป็นไงขุดขุดขุดออกอะ
ใส่กำแพงในของ ใส่กำแพงเสร็จก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำเพียงห้องๆในของนะครับ ผม เดี๋ยวทำเพียงห้องๆในของ
เราไม่รู้จักวิธีการทำที่ถูกต้องนั่นเอง
แล้วก็
ที่ทำบุญให้กับผู้ตายเนี่ยญาติโยมอาจจะเคยเจอเคยพบเคยเห็นกันบ่อยนะเวลาที่
แล้วก็ทำปูนด้วยไม้ครับผมครับ ค่อยเธอทำครับผมทำแบบนั้นในของนะครับผม ตอนนี้ก็ ระยะทางขาวถึงทางขอแล้วครับผมครับ นี่นะครับ ทางขาวทางขอแล้วครับผมครับ โอ้โหคือมองคือเห็นบอยแล้วครับมึงมองเห็นบอยแล้วครับผมครับ แล้วเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าทำเพียงท่อนแล้ว ไม่ทำให้ผมหมูแล้วแค่ว่าเห็นยังไงผมหมูครับผมครับ เดี๋ยวเห็นเนี่ย แล้วแล้วเนี่ยขอทำเพียงห้องก่อนนะครับผมครับ ขอทำเพียงห้อง แล้ว แล้วให้ขออาหา อาหาห้า อาหาไว้ ไว้ไว้ที่หลังนะครับอาหาไว้คุยนะครับ อาหาไว้คุยนะครับผม แล้ว อาหาไว้ขอคุยนะครับผมขอเพียงห้อง แล้ว ขอเพียงห้องนะขอห้องนอน แล้วหักของอะไร เทไว้ข้างล่างเทไว้ข้างล่างเฉยๆนะครับ ที่เขาไม่ใส่เพลงใส่เพลงอะไร นะครับผม เนี่ยผมมาใส่เพลงให้ผมโมขังเดี๋ยว ห่อห่อเพลงห้องก่อนนะครับ ผมครับเฮียห้องทั้งของก็คุยนะครับเนี่ยหักของนะครับ เปิดเพลงเหมือนกันนะครับ ผมครับอย่าคุยอย่างกันนะครับ ขอค้าไหมครับ ขอค้าเห็นก็แล้วแล้วขอแบบหักของ หักของเห็ด หักของเห็ด แล้วผมพิมพ์เลยแค่นี้ ทำห้องทางงานนะครับ แต่แค่นี้แล้วเดี๋ยวขอขอขอเห็นห้องก่อนนะครับ นะครับผมครับไป แล้วที่นี้ครับผมพาไปผมพาก็พักเอาไว้ห้องแล้วครับ ผมพาเดี๋ยวผมมาเห็นเพลงให้ผมฟังเลยครับมาให้ผมแบบดูของทำของที่ว่าทำแบบใหม่นะครับผมครับไป
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way.
We should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I Don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance. I don't care their opinion on the way we should be.
อันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ากบคลิปก่อนนะครับผมครับเพราะว่าหายแล้วครับผมครับเดี๋ยวขอขบคลิปให้พอก่อนนะครับ ที่ที่ขัดคออย่างเดียว ที่มีอ่ะ จะพอผมคลิปให้ก่อนนะครับไม่ได้บอกง่ายคำแพงคำพายทั้งไว้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเธอทั้งบ่ายนะครับ ให้เธอทั้งบ่ายนะครับเพราะที่มียังห้องแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำหมาคายแล้ว ถ้าทำห้องนะครับ ทำห้องเสร็จแล้วแหละแต่ในทั้งของในทั้งสองนะครับ ทำหมาคาเสร็จก็ ทำหมาคาเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยวหักของเสร็จก็ เดี๋ยวหกพิบคุยแผงที่ขอหกพิบก่อนนะครับ นะครับ